สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาพบกับแบงค์เชียงใหม่เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธี การ หาลิ้งค์ดาวน์โหลดใต้คลิป YouTube ต่างๆเนาะ ก็ YouTube ต่างๆที่เขาลงคลิปนะครับ ใต้ลิงก์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใต้ลิงก์คืออยู่ทางขวาด้านล่างนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยมชี้ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเราไม่กดก็จะชี้ลงนะครับ ถ้าเรากดใต้ลิงก์ก็คือจะชี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ พอชี้ขึ้นไปก็เราก็มาดูข้างล่างเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ เขาจะพิมพ์ไว้ว่าลิงก์สมัครลิงก์ดาวน์โหลด เข้าลิงก์แล้วกดขั้นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการกดขั้น ลิงก์ใต้คลิปต่างๆนะครับ หลายๆ YouTube ก็อาจจะมีเนาะการกดขั้นด้วยกันห้าวิรอกันห้าวิอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจนะครับ ก็อยู่ใต้ลิงก์ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆด้านขวาด้านด้านล่างนะครับ ทางขวาด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมกดอยู่ ถ้าชี้ขึ้นก็คือแสดงว่าเรากดใต้ลิงก์ได้ละ เขาจะมีคำอธิบายเขียนไว้เยอะนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยเยอะเนาะ อันนี้แค่ ลิงก์สมัครแล้วรอกดเข้าลิงก์สมัครแล้วรอห้าวิแล้วก็อ่านรายละเอียดด้วยเนาะ สักนิดหนึ่งจะได้เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวส่วนวิใต้ลิงก์ก็อย่างที่อธิบายไปเนาะ กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป โอเค ทีนี้ก็มากดใต้ลิงก์นะครับ ว่ารอห้าวินี่คือรอยังไงนะครับ YouTube ต่างๆก็จะมีให้เรากดขั้นอย่างนี้หลายๆเว็บเนาะ หลายๆ ขอไปนะครับ หลายๆ YouTube เนาะ ที่ผมเข้าไปชนดูนะครับ โอเค เราก็มากดตรงนี้เนาะ กดใต้ลิงก์เข้าไปนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ โอเค ทีนี้มีรูปพื้นออกมา จากหน้าจอเนาะ เราก็รอนะครับ เขาจะเขียนไว้ว่าด้านบนเนาะ ทางขวาเนาะ จะบอกว่ากรุณารอนะครับ ตอนนี้หน้าถอยหลังนะครับ โอเค ทีนี้ก็ศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ เขาจะเขียนไว้ เขียนไว้ว่ากดขั้นนะครับ แล้วก็กดขั้นไปเนาะ คือใต้ลิ้นนะครับ บางครั้งก็อาจจะเด้งไปหน้าอื่นเนาะ ก็เลยมาอธิบายนิดนึงนะครับ อันนี้คือไม่เด้งไปหน้าหน้าอื่นนะครับ อันนี้คือ เข้ามาเว็บที่เราต้องการเนาะ บางครั้งก็อาจจะเด้งไปหน้าที่เราไม่ต้องการนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสองสามครั้งเนาะ จะได้เข้าใจนะครับว่าเด้งไปทำไมเนาะ เราก็รออีกนะครับ รอห้าวิ ถ้ามีรูปพื้นอย่างนี้ก็เราก็ต้องรอห้าวินะครับ โอเค เราก็กดไปนะครับ อย่างอันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็มันจะเด้งมาเป็นหน้าที่เราไม่ต้องการเนาะเราก็กดกลับไปเนาะ โอเค ถ้ากดกลับไปไม่ได้เราก็กลับไปที่หน้า มือถือของเราเลยนะครับ แล้วก็กด ไปที่ YouTube อีกทีเนาะ แล้วก็กดใต้ลิ้นไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ รอห้าวิเนาะเขาเขียนไว้ว่ารอห้าวินะครับ โอเค ทีนี้เราก็นับถอยหลังเนาะ เราก็กดข้ามไปนะครับ อันนี้คือเราได้หน้าเว็บที่เราต้องการเนาะ โอเค ง่ายๆเนาะ ลองมาทำกันดูนะครับ ก็ทีแรกผมทำครั้งแรกเนาะ ก็งงนะว่า มันยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ เขาบอกให้เรากดข้ามเราก็กดไม่เป็นเนาะ กดข้ามตอนไหนก็ไม่รู้ โอเค ก็ง่ายๆเนาะ พอผมรู้ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจเนาะ ว่าใต้ลิงก์กับการ เข้าลิงก์สมัครหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆจะเข้า ห้าวินาทีก็คือยังไงอะไรเนาะ ขอให้เรากดขั้นเฉยๆนะครับ ก็ลองมาทำกันดูนะครับ การแนะนำของผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเสียงรบกวนอื่นๆก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปวันนี้ก็ไว้ขอตักไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ